สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ กับ เอก ชาแนล นะครับสิมาพาพี่น้องกินตำบักหุ่งนะครับตำบักหุ่ง มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง นะครับมื้อนี้ ดึกแล้วนะฮะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานการบ้านการเรือนซักเสื้อซักผ้าแล้ว ก็เลยได้ตำบักหุ่งมาตำบักหุ่งมานะครับ แล้วก็บ่มีหยังบ่มีหยังแกล้มลองเบิ่งว่าสิเข้ากันบ่นะครับ กินกับแตงโม นะของหวาน นะครับ ของหวานนี่มันสิเข้ากันบ่ นะครับ กับตำบักหุ่งเป็นตำหมูยอนะพี่น้อง ตำหมูยอ รสเผ็ดๆเลย มีบัก แตงกวานำ นะครับสิมากิน รอบดึกนะผู้ใดเบิ่งดึกๆดื่นๆก็มากินนำกันนะครับอ่ะบ่เว้าหลายแล้วบัดนี้สิมาโมมนะฮะโมมนำกันพี่น้องมาโมมนำกันครับผม เอาเลยเด้อ ตำหมูยอนะครับ พี่น้องเห็นบ่ นะครับเนาะ ตำหมูยอนะครับ เว้าค่อยจักหน่อยมันดึกแล้วนะครับ ก็เลย <laughs> ฟังเสียงคันผู้ใด ได้ยินนะเป็นสิมีเสียงกิริกิรอนะครับเนาะ อืม โอ้ หวานครับหวาน แซ่บหลายพี่น้อง อืม บกกลาง แตงกวา แตงโมครับ ลองเบิ่ง อืม หมูยอครับ เพิ่นว่าหมูยออุบลดอกเพิ่นว่า แล้วเที่ยวน่าจะเค็ดนะครับในคลิปตำ บักฮุงบาง สูตรผมเนี่ยนะครับผม พอดี ปลาแดก เดี๋ยวปลาแดกแซ่บมาก เพิ่นบอกว่าอยากให้เอาลองมาซิมมาให้แหน่ครับ คนรู้จักกันเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ฝาก ยี่ห้อปลาแดกใหม่เพิ่นนำ อืม อืม หวาน หวานหลายครับ มาพี่น้องโมมครับโมม คำยังไง ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ มีผู้มาติดตาม เฮ็ดคลิปมาได้สองอาทิตย์ก็ทะลุเป้าครับได้ร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วนะครับเดี๋ยวก็สิเฮ็ดไปเรื่อยครับเป็นไลฟ์สไตล์เป็นการกินซื่อๆ เพื่อพี่น้อง คลิกมาพออยู่ช่อง YouTube ผมก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่นะครับ ช่องเอก Channel and มิสเตอร์แชมป์นะครับ เป็นยังเพื่อว่าซื้อของท่าน บางคนก็เอินเอกบางคนก็เอินแชมป์ ไม่เอาสองเสือเลยครับ นะครับจะได้ เป็นฉายาสำหรับหมู่พวกคนหูจักนำหรือเป็นซื้อช่องไปเลยนะครับขอ ฝากช่องได้เลยครับเด้อพี่น้อง คนบ้านเฮาคน ที่เขามาเบิงทุกๆทุกคนนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นความกำลังใจให้นำเลยนะครับผมฝากติดตามเลยนะครับ เรื่องของอยู่ของกินก็หาบ่ค่อยได้ปานใด มาเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้อยู่บ้าน นะครับ ก็หาซื้อน้ำตลาดนัดน้ำโตรุ่งนะพี่น้อง มากิน ข้าวแลงนะครับ ใส่มือกินแบบอีสาน อีสานบ้านเฮาใส่มือแซ่บนะครับ ส่วนก็มีอยู่ดอกพี่น้อง หันบ่คือใส่มือนะครับ ดำจักหน่อยบ่ครับ เพิ่งกลับมาจากจังหวัดตราด ไปส่งน้องชาย มันเป็น ธุระนะครับ เล่นน้ำทะเลอยู่ สองสาม ชั่วโมงอยู่แต่ว่าบ่มีแดดหรอกครับฝนเพิ่นตก อืม ครับ ตำหมูยอ ตำหมูยอกับบักแตงโม น้ำนัวพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลาย อืม ครับ อืม อืม อ๋อ อืม เป็นแซ่บ แตงโม อืม อืม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บหลายมีแห้ง ครับเดินทางข้าม หลายจังหวัด เป็นหลายร้อยโลครับนำมากินตำบักตำบักหุ่ง หมูยอ แซ่บแซ่บนัวนะครับ อ่ะ ของมักเลยพี่น้องแม่ดอกบักแตงกระได อืม แซ่บครับแซ่บ เดี๋ยวขันมือได้ได้กลับบ้านนะครับกลับบ้าน เพื่อมี แนวดีๆก็สิเฮ็ดคลิปมาเยือนพี่เยือนน้องคือเก่านะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิขอ ลาไปเพียงเท่านี้ฝากไว้ให้พี่น้องกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นขวัญกำลังใจ ให้บ่าวเอกด้วยนะครับถ้าจังใดก็ ฝากไว้ได้อ้อมใจแน่เนาะครับเนาะครับนี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากแล้วล่ะครับผมขอบคุณหลายๆครับ